ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังแล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน Showtime Podcast สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Showtime Podcast นะครับวันนี้เหมือนเดิมฮะเราอยู่กับคุณอ้ำนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หมึก
ครับสวัสดีครับผม วันนี้เรา มาคุยในเรื่องที่มันต้องทำเสียงแบบน่ากลัวนิดนึง
ต้องเป็นแบบ File Not Found นิดนึง
แบบ เรามาคุยกันในเรื่องของหนังผีนั่นเอง
หนังผีแต่ว่า
<laughs>
พูดว่าเป็นหนังผี
มันไม่เชิงนะ
มันไม่เชิงนะ
มันเป็นหนังปีศาจปะบางครั้งมันก็เป็นผีเป็นปีศาจมันตีได้หลายแง่มุมมากเลยนะครับ
ผมเรียกว่าเป็นจักรวาลหลอนแล้วกัน
จ
จักรวาลหลอน
ักรวาลหลอน แต่พี่อ้ำดูไปกี่ภาค
ผมดูภาคเดียวครับ
ดูภาคเดียวภาคอื่นไม่ดูเหรอ
<laughs> ผมขอสารภาพตรงนี้เลยว่าเป็นการทำสคริปต์ที่ผมกลัวที่สุดแหละสำหรับ EP นี้เพราะว่า
<laughs>
หนึ่งคือมันเขาเรียกว่ามันเลี่ยงไม่ได้
อืม
มันต้องคุยอ่ะเพราะว่าจักรวาลนี้เนี่ยเป็นจักรวาลที่ ฮอตฮิตที่สุดแล้วในช่วงที่แบบผ่านๆมานะครับแล้วก็เหมือนเป็นการชุบชีวิตของหนังผีนะให้มันดูแบบมี
อืม อืม อ่า
value มากขึ้นมากเลย
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะ
จาก
คืออย่างนี้ผมขอเสริมนิดเดียวคือว่าจริงๆอ่ะช่วงที่ผ่านมา ก่อนที่จะมีจักรวาลของเจมส์วานเนี่ย หนังผีไม่ได้ถูกทำเป็นแฟรนไชส์ใหญ่โตขนาดนี้นะ
ทุนต่ำอะครับ
ถูกต้อง <laughs> แต่ตอนนี้พอเจมส์วานทำปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันเปลี่ยนโฉมหน้าของหนังผีเลยคือบรรดา
<laughs> ผมนึกออกเลย
นักลงทุนทั้งหลายแหล่นี่คือรักเจมส์วานมากเพราะว่า
ใช่
ต้นทุนต่ำและกำไรสูงกลายเป็นแฟรนไชส์หนังหลอนที่ทำเงินสูงที่สุดนะ ของแฟรนไชส์นี้คือแบบคือเจ๋งมากนะครับแล้วทำไมเราหยิบประเด็นเรื่องนี้มาคุยทั้งที่พี่อ้ำเองก็ไม่เคยดู
<laughs> ผมอยากจะบอกว่ามันมีประเด็น side story ที่น่าสนใจมากของเรื่องนี้เพราะว่าผมไปเจอข่าวหนึ่งครับ
อืม
ข่าวที่เขาบอกว่า ตุ๊กตานาเบล
อืม
ถ้าใครนึกออกก็คือตุ๊กตาเด็กที่น่ากลัวมากไม่รู้ซื้อมาทำไม
แต่
นะครับ
ในหนังอะมันน่ากลัวแต่ของจริงมันดูน่ารักกว่านะ
ผมว่าน่ากลัวเหมือนเดิม <laughs> ตุ๊กตานาเบลหาย
<laughs> อ๋อเหรอ
ไปจากพิพิธภัณฑ์ที่เก็บตุ๊กตาใช่ครับอันนี้คือข่าวที่ออกมาไม่นานนี้เอง
เฮ้ยจริงวะเนี่ย อ๋อเหรอ
ใช่ครับวันที่14สิงหาคมเขาบอกว่า
โอ้โหนี่เป็นข่าวใหญ่เลย
ตุ๊กตานาเบลนะครับหนีออกไปเวลา 3 นาฬิกา <laughs> ทำให้ ทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นเทรนด์
<laughs>
Twitter ขึ้นมาเลยครับว่าอุ๊ย สวยแล้ว
สวยแล้ว
พวกเราคืนนี้นอนไม่หลับแน่ nightmare แน่นอน
บ้านใกล้เรือนเคียงเตรียมได้เลยมีตุ๊กตาไปอยู่บนเตียงคุณแน่นอน
ใช่ ใช่ผมก็เลยแบบ
นะครับ
มันก็เป็นพอมาดูแฮชแท็กไปดูกระแสสังคมพบว่าคนที่เชื่อเรื่องผีสางวิญญาณหลอนหรือว่าอะไรเงี้ยเยอะมาก
เยอะมาก
ใช่ก็เลยอยากเอาจักรวาล Conjuring มาคุย พี่หมึกอะ
เอ้ยผมอย่าเพิ่งขอขั้นนิดเดียวผมสงสัยเรื่องตุ๊กตาดาเบล ไอ้3 นาฬิกาเนี่ยเขาดูจากกล้องวงจรปิดปะ ใช่ปะไม่ใช่เนาะหรือเขาเป็นเวลาคาดการณ์ในการหาย พอจะรู้ไหม
ผมว่าคาดการณ์เวลา
แสดงว่าไอพิพิธภัณฑ์ที่เขาเก็บพวกของหลอนของ เก็บไว้เนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิดอะสิ
น่าจะ ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่อง
<laughs>
แต่งยังไงนะแต่ว่า มันก็มีแบบภาพ footage บางอย่างที่แบบตุ๊กตาหายไปอะไรเงี้ยผมว่าบาง้ทีอ่ะมันอาจจะเป็นแค่
อ๋อเหรอ โอ
วิธีการทำการตลาด แบบหนึ่ง
ปรากฏว่า เจมส์วานจะปล่อยภาคใหม่นะครับในปี 2021 นั่นคือ
อ่า
The Conjuring Devil Made Me Do It นะครับ
<laughs> อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
อันนี้ 2011 อันนี้กำลัง production กันอยู่แล้ว post production ละ
อืมอืม
อาจจะก็ได้นะแต่ถ้าเป็นการตลาดถือว่า
อืม
success มาก
ใช่คนคุยกันขนาดนี้ มาผมขอความรู้แล้วกันจากพี่หมึกจักรวาลคนเรียกผี
อ่ะ
Conjuring Universe เนี่ยเป็นยังไงครับเรื่องราวตอนเริ่มต้น
จริงๆอ่ะจักรวาลนี้มันเริ่มต้นจาก ผู้ชายกับผู้หญิงซึ่งเป็นสามีและภรรยากันนะครับ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยจะมี สัมผัสอะไรบางอย่างที่สามารถรับรู้เรื่องราวของ โลกหลังความตายเรื่องของปีศาจได้
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้ชายนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่ขอโทษคือภาคแรกนะฮะ
อืม
ภาคแรกเนี่ย รับบทนะครับโดยแพทริกวิลสันนะครับเป็นเอ็ดวอร์เรน
อืม
นะครับก็คือมันจะมี รอเรียปะ
รอเรน
รอเรนขออภัยฮะรอเรนวอร์เรนกับเอ็ดวอร์เรนนะครับเขาเป็นสามีภรรยากันในขณะเดียวกันเนี่ย เอ็ดวอร์เรนเนี่ยก็สอนเกี่ยวกับคือเขานอกจากเขา เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
และเขาพยายามหาพิสูจน์แล้วก็ช่วยเหลือคนเนี่ยอีกอันหนึ่งคือเขาก็สอนตามมหาลัยด้วยคือในช่วงนั้นน่ะเป็นยุคที่แบบเขามีวิชาเนี่ยเป็นหนึ่งใน section แต่ไม่ได้เรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวจบมาปริญญาอะไรขนาดนั้นแต่
อ่า อืม ผมว่าน่าจะฮิตในที่ไทยนะ
ฮิต
ถ้าเป็น <laughs> ถ้ามีวิชาเนี้ยเกิดขึ้นไสยศาสตร์
แต่ ใช่แต่เขาพยายามเอามาหาคำอธิบายมันไม่ใช่การสอนเพื่อให้เชื่อนะแต่มันเป็นการพูดถึงว่าคุณจะหาคำอธิบายเหตุการณ์เนี่ยได้อย่างไร
อืม อ่า
นั่นแหละแล้วทุกครั้งที่สองสามีภรรยาเนี่ยไปหาเคสเนี่ยก็คือจะมีคนโทรมาให้ไปช่วย
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเอาเจมส์วานคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงไม่ว่า
ครับ
ข้อมูลไหนเป็นเท็จหรือเป็นจริงแต่ว่าโดยรวมแล้วมันเป็นเรื่องราวที่ถูกบอกต่อกันแล้วก็
เออ
รอเดนเนี่ยก็ยังคง ไม่ได้ทำสิ่งนี้แต่ว่ายังคงมีชีวิตอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็ทางตัวเจมส์วานเองก็มีโอกาสได้คุยกับ รอเรนเพื่อถามว่าเขาทำสิ่งนี้ยังไงบ้างแล้วก็มันเลยมาเป็นภาพยนตร์
อืม
Conjuring
อืม
ส่วนใหญ่มันเป็นการที่สองสามีภรรยาเนี่ยเข้าไปช่วยครอบครัวต่างๆแต่วิธีเล่าก็คือว่าเขาจะไม่เล่าแบบปึ้งมาเลยนะสองคนนี้ไปช่วยเขาจะเล่าก่อนว่าบ้านเนี้ยเจอปัญหาอะไร
อืม อ่ามี background
มันจะมี background แบบอยู่ๆเก้าอี้ขยับเองอะไรอีดออดอีดออดอะไรเงี้ยนึกออกปะประตูเปิดแล้วแบบอี
เอ้ย
<laughs> แล้วมันค่อยๆค่อยๆสะสม และแน่นอนว่าพอคนในบ้านเริ่มจิตตกเริ่มประสาทหลอนเริ่มบ้าเริ่มนึกอะไรกันไม่ออกแล้วเขาก็จะหาทางช่วย
ครับ โทรเข้าหาอา
ถูกต้องนั่นคือจุดเริ่มต้นของหนังนะครับโดยจักรวาลตัวนี้เอาถ้าผมว่ากันตามIMDb
อืมๆ
แล้วกันนะ
ได้
คือถ้าจะนับจักรวาล Conjuring จริงๆอะครับก็คือ
ครับ
Universe ของ Conjuring จริงๆอะมันเริ่มตั้งแต่ปี 2013
อืม
จริงๆถามว่านานไหมผมว่าไม่นานนะ
ไม่นานไม่นานเลย
2013 นี่คือ7ปีเองนะ
ใช่
7ปีเนี่ย ปล่อยโปสเตอร์ที่เป็นรูปหลายคนน่าจะเคยเห็นนะเป็นคนรักหนังก็คือมันเป็นต้นไม้แล้วก็มีเชือกผูกคอตาย
โอ้โฮ ผมจำไม่ลืมเลยครับ น่ากลัวนะ
<laughs> น่ากลัว
เออ
เป็นโปสเตอร์ที่แบบ ชวนขนหัวลุกมากนะครับ
ใช่
นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Conjuring แล้วไล่มานะฮะเป็น Conjuring 2 ภาคแรกเนี่ยเขาเรียกว่าหนังหลอนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับและใช้ต้นทุนต่ำที่สุด
อืม อา
อาจจะไม่ต่ำเท่ากับไอ้หนังที่เป็นเคยเห็นกล้องที่มันเป็นกล้องแบบ
Paranormal Activity อันนั้น
ไม่ต่ำขนาดอันนั้นแบบ$10,000 อันนั้นต่ำเกินไปอันนั้นคือต่ำจริงแต่หมายถึงว่าเทียบกับ
<laughs>
value ที่ได้ออกมาครับมันมหาศาลมาก
อา
พอหลังจากประสบความสำเร็จในปี 2013 นะครับก็ไล่มา Conjuring 2 ปี 2016 แล้วมาที่
อืม
Annabelle นะครับ
อืม
2014 แล้วก็ Annabelle ต่ออีกนะครับ 2017 แล้วมีแยกออกมาเป็นแม่ชีนิดนึงนะครับมันไม่เชิงแยกแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวเนื่องกันนะครับก็คือ
อืม อา
The Nun ที่พี่อ้ำได้ข่าวว่าดู
อืม ใช่เรื่องเนี้ยผมไปดูในโรง <chuckles> ผมกลั้นใจไปดูในโรง
<laughs>
และพบว่าคือจากที่คอมเมนต์อะไรกันมาอย่างงี้นะครับเขาบอกว่าภาคเนี้ยน่ากลัวน้อยที่สุด
อืม อ๋อเหรอ
ในบรรดาแฟรนไชส์ของพวก Conjuring นะแต่ผมอะกลัวมาก
ใช่
ผมว่ามันก็เล่นกับประเด็นเรื่องของศาสนาเยอะ
ถูกต้อง
อืมของ The Nun นะ
แต่ว่า The Nun เนี่ยมันจะให้อารมณ์ของผีตุ้งแช่เยอะ
อยู่ตรงนี้ <chuckles>
เขาเรียกผีตุ้งแช่คือมาแบบปึ้ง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 นะฮะ
อา
แต่ ช่วงภาคที่ผมประทับใจใช้คำว่าประทับใจนะกับหนังหลอนก็คือ The Conjuring ภาคแรกนะครับคนหลายคนน่าจะเห็นด้วยเพราะว่าคะแนนใน
ครับอืม เออ
IMDb เนี่ย 7.5 นะ ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับหนังหลอนแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ไล่ลดหย่อนลงมานะครับจนมา
อืม อืม ครับ
The Nun นะปี 2018 ที่พี่
เป็นไงบ้างครับ <chuckles> โอ้โฮ
5.3 ลงมาเยอะมากนะครับ แล้วก็
อืมๆ
พยายามไต่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใน Annabelle Come Home นะครับแล้วก็ในปีหน้านะครับ The Conjuring The Devil Made Me Do It นะครับอันเนี้ย
อา
จะเป็นภาคถัดไปนะครับของจักรวาลนี้ในปี 2021 ตอนนี้น่าจะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะคิดว่าน่าจะถ่ายเสร็จแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของ
อืม
post production ละ
อาก็คือรอดู
ก็รอดูน่าสนใจ ใช่ตัวผมเองอ่ะเอาจริงๆนะ
ครับ
ผมดูทุกเรื่องเลย
อา มีอะ
ผมไม่ได้กลัวผีขนาดนั้น
ครับ
จริงๆผมอันนี้เล่าได้คือผมไม่ได้มีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ
อา
ไม่ได้เชื่อในไสยศาสตร์หรืออะไรทั้งนั้น
ครับ
แต่ว่าที่ผมดูหนังเรื่องนี้เพราะผมชอบวิธีการถ่ายทำ และวิธีการจังหวะในการเล่าเรื่องของเขาบางครั้งเนี่ยเขาเล่นกับเก้าอี้
อืม
ซีนเดียวเนี่ยปกติเนี่ยถ้าหนังให้มันจะทำให้มันตื่นเต้นเร้าใจไซไฟเนี่ยมันต้องใช้ซีนอลังการมากนะ
ครับ
แต่เนี้ยมันเป็นเก้าอี้นวมอันนึงแล้วก็ทำให้มันเก่าๆแล้วกล้อง IMAX ไปตั้งตัวหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็ดึงเชือกให้มันเอนอ่ะ
อ๋อ
แล้วแม่งก็ใส่ดนตรีเข้าไปกูก็หลอนไปดิประมาณนาทีนึงอะไรเงี้ย <laughs> ใส่ sound
จังหวะแช่กล้องอ่ะ
ใช่
น่ากลัวเนาะ
แล้วมันค่อยๆแพน
เออ อ่ะ ผมทำ research มาบ้างซึ่งเป็นการทำ
อืม
research ที่กระอักกระอ่วนมากพี่หมึก เพราะว่า
<laughs>
มันมีรูปประกอบไหมนึกออกไหมมันก็จะมีตัวผีคนตัวนู้นตัวนี้ออกมา
อ่าอ่า อืม
น่ากลัวทุกตัวเลย
อืม
และผมก็ได้รวบรวมรายชื่อผีมา
โอ้โห
ให้พี่หมึกอธิบายหน่อยว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง
อ่า
ไล่ไปตัวแรกเลย
อืม
เขาบอกว่าชื่อ The Witch นะครับหรือว่าเป็นแม่มดใช่ไหม
อ่า ใช่
ตัวนี้เป็นยังไงครับ
คือจริงๆอ่ะถ้าอ้างอิงตามจักรวาลนะครับแม่มดตัวนี้เป็นแม่มดแห่งซาเลม
อืม อืม
นะครับ เขาว่ากันว่าจริงๆเรื่องเล่าหรือตำนานเนี่ยมันจะเกิดจากความเชื่อที่คนคิดว่ามีอยู่จริงใช่ไหมฮะ
อืม
เรื่องราวของแม่มดคนนี้ก็คือว่าเขาอะสังเวยลูกของตัวเองนะครับให้กับปีศาจก็คือให้กับลัทธิความเชื่ออะไรบางอย่าง
อืม
นะครับก่อนที่ตัวเขาเองอะจะฆ่าตัวตายในช่วงปี 1863 นะครับ
อืมอืม
แล้วก็สิงสถิตอยู่ในย่านนั้นนะครับก็คือย่านแฮร์รี่วิลล์นะครับ
อืมอืม
รัฐโรดไอแลนด์
ครับผม
และทิ้งคำสาปไว้นะครับว่าใครก็ตามที่มาในพื้นที่เนี้ย จะต้องถูกเธอฆ่า
โอ้โห
แต่มันผมว่ามันแรงไปปะ
เออ
หมายถึงว่าเอาจริงๆมันมีคนตายในพื้นที่นั้นยัง
อืม <chuckles>
<laughs> มัน
ผม
นะครับแต่ว่า อะไรก็ตามแต่นะครับเวลาผ่านไปหลายสิบปีนะครับ
อืม
ก็มีตระกูลหนึ่งเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็เริ่มแล้วสิ่งเนี้ยก็เริ่มรบกวนสมาชิกในบ้านนะครับ
อ๋
มันก็เลยกลายเป็นตำนานขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจน
อ อืมอืม
ตัดสินใจไปขอให้สองสามีที่ผมเกริ่นไปนั่นแหละเข้ามาช่วย
ช่วยโอเค
นะครับนี่คือตำนานของ
ก็คือ The Witch
The Witch
โอเค ผมขอเก็บ
นะครับ
Annabelle ไว้ที่หลังเนาะเพราะว่า Annabelle อะคุยเยอะผมว่า
ได้ ได้
เอาเป็นตัวนี้แล้วกันผมว่าเป็นหนึ่งใน ผีตนที่ ดูน่ากลัวที่สุดแหละจำได้ ผม
The Nun
The Nun
เป็นเพราะเราดูภาคเดียวเป็นเพราะพี่อ้ำดูภาคเดียว
ไม่รู้ว่า หรือเปล่าแต่ว่า The Nun น่ะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ฉากที่ตบมือ
อืม
ที่แบบเป็นของ Conjuring ภาคหนึ่งเลยผมมาไปดูตามแบบ
อ่า
footage แยก
อืม
ที่เป็น 4K ใน YouTube เลย
อ่า
น่ากลัวมาก
อืม
แล้วก็ทำ เล่นกับเรื่องของความเชื่อเยอะ
อืม
The Nun เนี่ยตอนที่ผมไปดูอะครับ
อืม
เขาบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเป็นมาจาก ของโบสถ์นะ
อืม
เหมือนเป็นศาสนาจักร
อ่า
แล้วก็ มันจะมีประตูอะที่เขียนว่าสิ้นสุดทางพระเจ้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบถ้าลงไปเหมือนแบบเรากำลังเข้าสู่นรก
อืม อืม
แล้วประตูเนี้ยมันได้ถูกเปิดออก และ
อืม
วิญญาณที่ชื่อว่าวาแลกเนี่ยหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามซาตานเนี่ยออกมาสิ่งที่เขาออกมาเจอ
อ่า
อย่างแรกเลยคือแม่ชีหรือว่าคนที่เชื่อในพระเจ้าเขาเลยเลือกที่จะเป็นแม่ชี
อืม
เพื่อที่จะทำให้ทุกความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าของคนเนี่ย
อืม
มันถูกล้างไปหมดมันเหมือนแบบอะไรเล่นแรงได้สุดอ่ะงั้นเล่นแรงตรงนั้นเลย
อืม
อืม
ทำไมไม่เป็นพระเยซู
<chuckles> นั่นสิ หรือว่า
<laughs>
หรืออันนี้ผมลองคิดต่อนะ
อ่า ใช่ป่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่า แม่ชีอ่ะมันคือตัวที่แบบเป็นคนที่เป็นมนุษย์จริงๆหรือเปล่า
อ่า
มันมีความแบบทัชถึงคน
อืม
มีเครื่องแต่งกายมียูนิฟอร์มต่างๆใช่ใช่
ที่มันสื่อได้ชัดเจน ว่าแสดงว่าผีตนนี้ก็คิดในแง่ของการหลอกได้ เขาเรียกอะไรนะ
แนบเนียน
แนบเนียนเพราะว่า
ผีหรือเจมส์วานก็ไม่รู้เออ
<laughs> อ่า
ครับ
อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็อยู่มานานเนาะเหมือนเขาบอกว่าอยู่ในตั้งแต่ Conjuring 2
อืม
Conjuring เนี่ยแล้วก็ The Nun อะไรเงี้ยครับอยู่มาจนถึง ผมคิดว่าภาคต่อไปไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ
อืม
แต่ว่าเขาก็อาจจะตามไปนะครับผีแม่ชี
จริง จริงๆผีแม่ชีเนี่ยผมว่าน่าจะตามไป
<chuckles> เพราะมันขายดีใช่ไหม
น่า <laughs> จะมันขายดี
โอเค
คือมัน success นะผีแม่ชีถือว่าเป็นผีที่ดูแล้วน่ากลัวมันอยู่ในรูปภาพด้วยจำได้ติดตาดี
อืม
นะครับ
โอเคไม่มีอีกตัวหนึ่งอันนี้อาจจะเร็วๆนะอันนี้เขาบอกว่าเป็นชายหลังงอคนหลังค่อม
อืม อืม
ตัวนี้เป็นยังไงครับ
ผมว่ามันน่าจะติดตาใครหลายคนด้วย character ที่เจมส์วานเซตให้เขาด้วยแหละผมว่านะ
อืม
<laughs> ผมไม่รู้ว่าตามตำนานอะเรื่องเล่าจริงๆมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับแต่ว่าในหนังเนี่ยมันจะเป็น ชายที่สูง แล้วก็ผอมๆนะครับ
อา อืม
จะคล้ายๆเปรตไซส์กลางเอางี้ดีกว่านะเพราะถ้าเปรตเรานึกถึงเปรตสูง20เมตรใช่ป่ะ
<laughs> ครับ
อันนี้มันจะย่อลงมาประมาณสัก3เมตร
โอเคอาจจะไม่ได้แบบทุนสูงเหมือนของไทยนะอาจจะลงมาหน่อย
คือ <laughs> แต่เขาแลกมาด้วยสิ่งที่ดูคูลกว่านั่นก็คือการแต่งกาย
อา
เป็นผีที่จริงๆอ่ะถ้าใครเคยดู The Haunting of Hill House ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมๆ
ใน Netflix นะครับ
ครับ
ก็จะมีผีตนเนี้ยเหมือนกัน
อืม
character จะคล้ายๆกันนะ
อืม
แต่จะไม่ได้บอกว่าเป็น The Crooked Man
อา
นะครับ ในเจมวานใน Conjuring 2ในเจมวานเขาก็จัดให้ผีตัวเนี้ยใส่สูทนะครับแล้วก็ถือไม้เท้าในขณะเดียวกันก็จะมีหมวกทรงสูงนะครับ
อืม อืม อืม
ชายหลังงอนะครับเขาเรียกกันว่าชายหลังงอ
โอ้โฮ
กลัวปะ
กลัว
จริงเหรอ
เออ
ผมดูแล้วมันดูเหมือนการ์ตูนอะ <laughs> จริงเหรอ
<laughs> ผมกลัวทุกตัว โดยเฉพาะ The Nun
โอเค
ครับ
นะครับก็คือเป็นปีศาจที่เป็นปีศาจลึกลับที่ปรากฏตัวนะครับในบ้านเช่าของตระกูล ฮอตสันนะครับ
อืม
แล้วก็ ปรากฏตัวจนแบบเดิมทีอ่ะ มันเป็นภาพที่อยู่ในของเล่นของเด็กๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ทะลุออกมาอาละวาดจริงๆนะครับด้วยรูปลักษณ์ของชายใส่สูทตัวสูงนะครับพร้อมกับร่มประจำตัวแล้วก็ตัวสูงมากๆแล้วก็ผอมรีบๆหน่อย
อืม
นะครับ บนหัวเนี่ยเขาจะมีหมวกคลุมอยู่ครึ่งหัว
อืม
แล้วก็ใส่แว่นตาใหญ่ที่ทับบนหมวกอีกทีนึงจริงๆ
อืม
ผมแค่บรรยายรูปร่างของเขาเนี่ยผมว่าคนที่จะดูหนังเรื่องนี้ผมว่าเขาไม่กลัวละเพราะมันแฟชั่นมากเลย
อืม <chuckles> แฟชั่น
นะครับ
เหมือนตัวเพนกวินในเรื่องแบทแมนเลยครับแบบตอนที่อธิบายมาเนี่ยเออ
ใช่ถูกต้องนะครับแต่จริงๆแล้วอะเวลาเจมส์วานปล่อยตัวนี้มาเขาจะไม่ได้ปล่อยแบบให้เห็นแช่เท่าไหร่เขาจะเห็นแบบเป็นซีนๆไป
อ่า ตัวประกอบแล้วกันตัวนี้ไม่ค่อยเด่นนะเออ
ใช่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับ
โอเค
แต่เรื่องที่ตัวที่ผมว่าเด่นที่สุดนะครับก็คือที่เพิ่งหายไป
อืม อันนาเบล ผมว่างั้นเราเข้าเรื่องอันนาเบลเลยละกัน
<laughs> นะครับ
คือจริงๆมันก็มีอีกตัวหนึ่งนะก็คือพวก Weeping Woman อะไรเงี้ยแต่เขายังอาจจะยังไม่เพิ่งเดบิวต์
ถูกต้องเพิ่งเดบิวต์ใช่
เรื่องราวยังไม่ค่อย น่าสนใจเท่าไหร่
ก็คือเขาเรียกอะไรนะผู้หญิงร่ำไห้ปะ
ลำไห้ เป็น
ที่คอยที่จะไปเอาเด็กของคนอื่นมาเป็นลูกของตัวเองก็คือเหมือนจะพยายามไป
อ่าเออ
เขาเรียกว่าอะไรอะ พรากชีวิตเด็กๆเพื่อมันจะมาเป็นลูกของตัวเอง
เพราะว่าเขาเจออะไรมาเนี่ยเขาอยากทำอย่างนั้นเหมือนกัน
ใช่มันก็เหมือนเป็นตำนาน
อืมอืม
จนมันเกิดเป็นเรื่องเล่าออกมานะครับว่าถ้าไปอยู่ในแม่น้ำโซนนั้นนะคุณจะอาจจะเจอผู้หญิงร่ำไห้
อืม อืม
แต่สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะครับก็คืออันนาเบล
อืมอันนี้คือ
ผมว่า
สำหรับจักรวาลนี้คุณหมึกนึกถึงอันนาเบลใช่ไหมครับ
ใช่ ผมชอบเพราะว่า หนึ่งก็คือว่า ความน่ากลัวของมันอ่ะ
อืม
จริงๆตุ๊กตาที่เอามาทำเป็นหนังสยองขวัญเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้ที่ success มากที่สุดคืออะไร พี่อ้ำนึกออกไหม
ตุ๊กตาชักกี้อะครับอ่า
แต่นั้นคือแบบเป็นสยองขวัญเลยเป็นแบบปีศาจสิงตุ๊กตาแล้วก็เอามีดไล่ฟันกระซวก
อืมอืม sizing ใกล้ๆกันด้วย
sizing ใกล้กันตัวเล็กกว่านิดหน่อย
เออเออเออ ครับ
นะครับชักกี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์สยองขวัญที่ based on ตุ๊กตานะไม่ต้องใช้คนแสดงเนี่ย
อืม อืม
success แต่อันนาเบลทำได้ success มากกว่า
อ่า
นะครับ จริงๆตัวเนี้ยเอาปรากฏตัวครั้งแรกเลยก็คือตั้งแต่ภาคแรกเพราะว่ามันเป็นกิมมิคของจักรวาล Conjuring เลยนะ
อืม
เอ็ดกับลอเรนเนี่ยเขาจะมีห้องที่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่พี่อาร์มบอกว่าเพิ่งหายไปอ่ะ
<laughs> ครับครับ
คือมันมีเป็นพิพิธภัณฑ์แบบผมก็งงเหมือนกันว่าเขาอยู่
ใครมันอุตริฮะทำหายวะน่ากลัวมาก
<laughs> เป็นพี่อาร์มพี่อาร์มจะอยู่ปะ
โอ้โหผมให้นาทีเดียวครับผมเป็นบ้าแล้วแหละผมว่านะ
<laughs> โอเคก็คืออย่างงี้ครับ ตัวตุ๊กตาเนี่ยมันจะถูกวางไว้ตรงกลางห้องเลย
อ่า
แล้วมันเป็นตู้กระจก
อืม
แล้ววางตั้งหันออกมาคือของชิ้นอื่นเนี่ยมันจะไม่เด่นเท่าตุ๊กตาเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกภาคอ่ะถ้ามันจะมีฉากไม่ว่าจะเป็นซีนที่เขาเดินไปหาของ
อืม อืม
นะครับหรือซีนตอนจบที่เอาพวกวัตถุที่มีผีสิงอ่ะไปเก็บไว้คุณจะได้เห็นตุ๊กตาของจริงเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นตัวเนี้ยตั้งแต่ภาคแรกนะครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องราวของความเฮี้ยนของตุ๊กตาเนี่ยมันมีที่มาที่ยาวกว่านั้นหน่อยนะครับมันเริ่มจากครอบครัวของ
อืม
มูลินนะครับที่ได้เสียลูกสาวนะครับที่ชื่อว่าแอนนาเบลก็คือชื่อที่ถูกตั้งตามตุ๊กตานี่เลยนะฮะ
อืม อืม
ไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุรถชนนะครับ
อืม
ทำให้ครอบครัวเนี่ยตกอยู่ในความระทมตรมใจนะครับแล้วก็
อืม
ขอให้ใครก็ได้เนี่ยพาลูกสาวของเขาเนี่ยมาพบอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ตอบรับ
ว้าว
ซึ่ง เราไม่รู้ว่าตอนตอบรับเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่ามันถูกตอบรับโดยปีศาจนะครับ
มันเหมือนไปเหมือนอารมณ์เหมือนคุยแล้วแบบไปทำสัญญาอะไรอย่างงี้เปล่าครับอืม
ถูกต้อง แล้วปีศาจตรงนั้นนะครับ ก็เลยมาสิงสู่ตุ๊กตา ก็เลยอยู่ในบ้านหลังนั้น
อืม
แล้วก็ตุ๊กตาตัวนั้นนะครับ
อืม
จนมันเริ่มก่อปัญหา แล้วก็ต้องมาทำพิธีไล่กัน
ดื้อดื้อ
ใช่ นี่คือจุดเริ่มต้นง่ายๆของอันนาเบล
อืม โอ้โฮ น่ากลัว
เวลาพี่อ้ำคิดถึงใคร อย่าไปขอให้เขามาอยู่นะฮะ
น่ากลัวมากครับความเชื่อนี้ก็เป็นความเชื่อโบราณ
นะครับ ใช่
ทุกทุกที่เลยเนาะทุกวัฒนธรรมเลย
ถูก จริงๆทุกวัฒนธรรมจะมีความเชื่อว่า ถ้าเราไปขออะไรบางอย่าง แล้วหรือเราโหยหาอะไรบางอย่างมากๆ
อืม
จริงๆของไทยก็มีอย่างเช่นตำนานที่เป็นแม่ปลาบู่ทอง
อา
อันนี้เป็นการ์ตูนเป็นอะไรดูน่ารักนะครับ
ใช่
แต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้เรื่องนี้มันก็เกิดจากความเชื่อที่ลักษณะของการหลังความโลกหลังความตายเหมือนกันนะครับ
อืมๆ
อืม
แสดงว่าตุ๊กตา Annabelle ที่พี่หมึกกำลังพูดถึงเนี่ยวิญญาณที่เข้าไปเนี่ย
อืม
ไม่ใช่วิญญาณธรรมดาด้วย
มันเป็นปีศาจนะ
เป็นปีศาจที่
ถูกต้อง
เรียกว่าทรงพลัง
อ่า
อา
โอ้โห
ทำให้แบบ มันทำเหตุการณ์ได้หลายอย่างมากเนาะ
ถ้าใครเคยดู X-Men นะครับก็จะมี
อืม
Professor X ที่ใส่หมวก
อานั่งรถเข็น
นั่งรถเข็นไอ้หัวโล้นๆนะ
ครับ หัวโล้นๆนั่งรถเข็น
แล้วมันจะมีหมวกที่เอาไว้ควบคุมนู่นนี่นั่น
อาครับ
ที่ไว้เชื่อมกับเครื่องแต่บางครั้งเขาก็จะไม่ได้ใส่
อืม อืม
นะครับ มันจะมีซีนหนึ่งที่เขาสู้กันที่บ้านหลังหนึ่งนะครับแล้วบ้านพัง
อืม
ผมแค่จะเปรียบเปรยว่า Annabelle หรือ Conjuring เนี่ย บางภาคเป็นอย่างนั้นเลย
สเกลพลัง
สเกลพลังแบบนั้นเลย
โอ้โฮ
คือแบบโหตำรวจนี่กระจาย คือผมเลยชอบเพราะมันดูแล้วมันเหมือนเราดูหนังซูเปอร์ฮีโร่
อา เออ
นะครับ
จริงๆ
สำหรับจักรวาล Conjuring เนี่ย ผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยดูนะ
อืม ผม
อยากให้ลองดู
ได้ครับ
ลองดูครั้งนึงเริ่มที่ Conjuring ภาคแรกก่อน
อืม
แล้วคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่เป็นไร แต่ผมว่าถ้าคุณเป็นคนที่ดูหนัง
ครับ ครับผม
ผมว่าคุณดูให้ครบรส แล้วหนังสไตล์เจมส์วานเนี่ย ก็เป็นหนึ่งใน
อืม
จะเรียกว่างานอาร์ตก็ได้ เพราะว่ามันให้ทั้งความสวยในเรื่อง costume เรื่องฉาก เรื่องซีน มุมกล้องต่างๆ ซึ่งเขาทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ story ที่มันดูไปแล้วมันก็ชวนตื่นเต้นนะ ถึงผมจะไม่มีความเชื่อเลยแต่ผมก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยดูแนะนำให้ลองดูนะครับ พี่อ้ำเองเนี่ยจะลองไปดูภาคไหนดู
โอเค ผมว่าก็เดี๋ยวจะลองไล่ตามไทม์ไลน์เลยก็ได้ไทม์ไลน์เดี๋ยวพี่หมึกคง recommend ผมมามั้งว่า1 2 3เป็นอะไรเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองไล่ดูกั้นใจดูหน่อยก็ได้เพราะว่าฟังดูแล้วเนี่ย
ครับ อืม <laughs>
ไม่ได้มีแค่เรื่องผีอะ
สนุก
มันมีเรื่อง story อะไรเงี้ยเยอะแยะเลยอืม
ถูกต้อง สนุกมากนะครับ
โอเค
ลองไปดูกันได้
ได้ครับ อ่ะต่อไปเดี๋ยวผมขอพาทุกคนครับเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการละกันช่วง Side Story
Side Story ก็เป็นเรียกว่าเป็นช่วงหนึ่งที่เราอยากหยิบ เรื่องราวที่มันอยู่รอบๆหนังมาเล่าให้ฟังนะครับ
อ่า โอเคใช่
วันนี้ไหนๆเราก็คุยกันเรื่อง Annabelle จะให้เราไปคุยเรื่อง Star Wars ก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันคืออะไรฮะพี่อ้ำ
โอเค มันจะมีเรื่องที่ผมรวบรวมมาครับคือ 5เรื่องหลอนชวนขนหัวลุก
อืม ครับ
เกี่ยวกับตุ๊กตาแอนนาเบล
อ่า
เขาเรื่องแรก
ครับ
นะครับไปไวๆก็คือเรื่องที่1เนี่ยเขาบอกว่า แอนนาเบลอะถูกพบในร้านขายของเก่า
อืม
ตั้งแต่ปี 1970 ซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลสาวนะครับซื้อตุ๊กตาตัวนี้มาซึ่งจริงๆแล้วเขาชื่อว่า Raggedy Ann
ครับ
ตุ๊กตาตัวนี้นะครับเป็นมือสองนะครับซื้อมาอันนี้คือจุดกำเนิดจริงๆของแอนนาเบล ก็คือร้านขายของเก่านะทุกคนจำไว้
อืม ครับ
ครับเรื่องที่2เนี่ยเขาบอกว่าพอตุ๊กตาตัวเนี้ย Raggedy Ann เนี่ยหรือแอนนาเบลที่เรารู้จักเนี่ยย้ายมาอยู่ในหอพักเนี่ย
อืม
เขาก็เอามาวางประดับห้องปกติอันนี้คือ story จริงๆนะครับ
ครับ
แล้วทุกเหตุการณ์ทุกอย่างมันเริ่มไม่ปกตินะครับ ไอตัวแอนนาเบลเนี่ยตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเริ่มเปลี่ยนท่าทางเหมือนเวลาเราเปิดประตูออกนอกห้องไปครับกลับเข้ามาเอ้ย
อ่า
มันทำท่าใหม่
มันนั่งมันนั่งเปลี่ยนท่า
มันย้ายที่มันเปลี่ยนท่า
ไขว้มือต่างๆ
ใช่มีการไขว่ห้างมีกอดอกเหมือนมนุษย์เลยครับ
อืม อ๋อ ไขว่ห้างกอดอกด้วย
ใช่อันนี้คือที่เขาเคลมมานะ
อืม
เขาบอกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยพยาบาลนักศึกษาพยาบาลคนนี้เนี่ยพบกระดาษที่เขียนโดยอันโนนนะครับไม่รู้ว่าใคร
อืม
ซึ่งเขาก็คิดไปแล้วว่าแอนนาเบลเป็นคนเขียนข้อความว่า help หรือว่าช่วยด้วย
โอ้โห อ่า
เขียนด้วยเลือด
โอ้โห
<laughs> พล็อตหนังผีมากอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
อืม <laughs> อืม
เขาบอกว่า วิญญาณของแอนนาเบลเนี่ยข้อที่3นะเขาบอกชื่อแท้จริงครับก็คือ พอเหตุการณ์อะไรต่างๆมาเนี่ยเขาเลยต้องไปสืบค้นต่อ
อืม
นักศึกษาคนเนี้ยไปสืบค้นต่อว่าแท้จริงแล้วไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมันเป็นมายังไง
อ่า
พื้นเพมันเป็นยังไง เขาบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีเจ้าของมาก่อนเพราะว่าตอนแรกผมบอกเป็นมือสองเนาะ
ถูกต้อง
แล้วเจ้าของเก่าเขาอะชื่อว่าแอนนาเบ
อืม
ลฮิกกินส์อันนี้น่าจะเหมือนในหนังใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาก็ฝังร่างวิญญาณของเด็กที่ตายลงไปในตุ๊กตา
อืม แต่ไอตัววิญญาณนะผมไม่ชัวร์นะผมคิดว่ามันเป็นปีศาจหรือเปล่า
นี่ เขาบอกว่าข้อที่ 4บอกว่าแอนนาเบลอะไม่ใช่แอนนาเบลเว้ย
อืม อืม
เหมือน ตุ๊กตาที่เขาเรียกวิญญาณเรียกแอนนาเบลมาใส่ใช่ไหมแต่ว่าวิญญาณที่เข้ามาไม่ใช่แอนนาเบล
อืม อืม
ซึ่งมันคือซาตานแบบที่พี่หมึกบอกเป็นวิญญาณที่เฮี้ยนกว่านั้นนะครับ
ใช่
และสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ไล่ปีศาจซึ่งก็คือเชื่อมโยงกับConjuring เนาะ
อืม
คู่รักสองคนมาไล่ปีศาจอันนี้ก็คือ5เรื่องสยองเกี่ยวกับเรื่องจริงๆของตุ๊กตาแอนนาเบล
ตุ๊กตา แอนนาเบล ลองไป search กันดูอยากให้เห็น นะครับ
ใช่ใช่
แต่ว่าบางคนก็ดูแล้วบอกว่าน่ารัก
ผมมี
อ่ะมีอีกอันหนึ่ง
แต่ว่าแล้วแต่ taste คน
อืมครับ
อีกอันหนึ่งนี้เป็น side story ที่ เป็นเรื่องจริงละกันแยกออกมาเลยนะครับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจ
อืม
หนึ่งที่ทำงานกับเรื่องไสยศาสตร์นี่แหละ
อืม
ก็คล้ายๆกับของไทยก็มีเยอะเนาะ
ครับ
ที่แบบไปเดินทัวร์นู่นนี่นั่น
อ่า
แต่อันนี้คือ
อืม
ธุรกิจ Ghost Tour ครับ ธุรกิจเนี้ย Ghost Tour หรือว่าทัวร์บ้านผีเนี่ยมีอยู่จริงๆขายดีด้วยพี่หมึก
คนมันชอบอ่ะ
ใช่ใช่
อย่างในไทยเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะ ถ้าทำแบบเป็นเรื่องเป็นราวผมว่ามีคนไปเยอะนะ
ถ้าทำเป็น story เป็นไทม์ไลน์
ใช่ ไล่แบบเป็นไทม์ไลน์เลยอ่ะพาคุณไปหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับบ้านหลังจัดสรรนี้แล้วก็เหมือนเป็นรถอ่ะเป็นรถแล้วก็มีไมค์ใช่ไหมเหมือนพาไกด์
เออ มีคน มีคนรออยู่ในบ้านดึงเชือกดึงเก้าอี้ไป
ใช่ <laughs> เอ้ยผมว่าสนุก
สนุกสนุก
อ่า
ธุรกิจนี้เนี่ยเขาบอกว่าดังที่สุดที่อเมริกาครับ
อืม
ที่อเมริกาเนี่ย ในช่วงของเทศกาลฮาโลวีนเขาจะจริงจังกับการทำเทศกาลต่างๆเนาะ
อืม
แล้วฮาโลวีนเนี่ยโซเอาตลอด
โอ้
ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งเขาต้องแบบเหมือนเข้าไปจองในเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีแบบรวบรวมหลายที่มากเลยเดินทางเขาก็จัดเหมือนที่พี่หมึกบอกแหละจัดเป็นเซตจัดเป็นกรุ๊ปเดี๋ยวเรานั่งรถจากเมืองนี้ไปเมืองนี้ไปดูบ้านผีกันนะอะไรเงี้ยในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ของเขาซึ่งได้รับความนิยมมากของกลุ่มคนที่มาเที่ยวเป็นครอบครัวมีเด็กมีอะไรด้วยก็คือหลอนกันทั้งบ้านนะครับ
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ทัวร์ส่องผีที่ไชน่าทาวน์
อืม
เมืองซานฟรานซิสโก
ครับ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมแบบจีนๆหน่อยนึกออกไหมเหมือนแบบย่านเมืองเก่าของคนที่แบบ
อืม
คนจีนซึ่งแต่ก่อนเนี่ยคนจีนก็จะติดฝิ่นเนาะจะมีแบบพวกอาการอะไรต่างๆแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าชุมชนแออัด
อ่า
มีความน่ากลัวนิดๆมีความดิมๆ
อ่า
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เหมาะกับการที่แบบให้ผีอยู่เขาบอกว่าเขามีเวลาที่ recommend มาเลยนะว่ากี่ชั่วยามเนี่ยผีจะออกมาแล้วก็จะให้ไปเดินในช่วงนั้นนะครับ
<laughs> อ๋อโอ้โหมันระบุกันได้ขนาดนั้นนะ
ใช่ใช่
อืม
มีอีกตัวอย่างนึง เขาบอกว่าเป็นทัวร์เรือนจำเก่า ชื่อว่า Manfield นะครับทัวร์เรือนจำนี้เนี่ยจะพาคุณไปเดินสำรวจเรือนจำเก่าเฮียนทิ้งคุณไว้2ชั่วโมง แล้วก็ มีอุปกรณ์ให้ ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเรื่องกัสเบลครับมันจะมีหนังสือ
อืม
เรียกคาถาอะไรใช่ไหมเป็นอย่างนั้นเลยก็คือมีคู่มือเรียกผีมาให้
อืม
แล้วเราก็ลองเปิดดู
อ่า
แต่คู่มือนี้ต้องซื้อนะแล้วก็แบบมีพิธีกรรมต่างๆ
อ่า แล้วก็ลองไปสถานที่นั้น
ที่ ลองไปตามจุดที่เขาแนะนำเหมือนหนังสือไกด์อ่ะ
อ๋อเหมือนเป็นลายแทง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยดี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 
แล้วก็ไปลองดูว่าอ่ะเดี๋ยวทำตรงนี้นะไล่คาถาอันนี้ไปนั่งตรงนี้อะไรเงี้ยเป็นตรงเนี้ย
อ่าฮะ
มันจะมี story มาให้
มันน่ามีคนทำขายในไทยนะผมว่าขายดีนะ
เออ ผมก็เห็นว่าอย่างนั้นนะ
เออ นะเป็นอีบุ๊กนะครับใครฟังอยู่ก็ฝากด้วยนะครับลองไปทำเป็นอีบุ๊กนะครับเล่มไม่ต้องแพงมากเล่มละ100หรือ199อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ใช่ใช่
นะครับแล้วลองปล่อยขายดูผมว่าเดี๋ยวผมซื้อมาเล่านะถ้าใครทำ
เออผมว่าขายดีแน่นอนนะครับอันนี้ชี้ช่องทางให้เลย
<laughs> อืม อืม
เอออันนี้ก็คือ side story ของเรา 2เรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ
ครับ
Annabelle เรื่องจริงครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Ghost Tour
ธุรกิจ
ครับ
พาดูผี
อืม
น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมต้องหาโอกาสในชีวิตสักครั้งหนึ่งนะ
อืม
ไปตามรอยอันนาเบลดูนะครับเผื่อว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะ
โอเค ได้เลย
โอเคนะครับสำหรับ
โอเค
EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชวนคุยหนังมันๆแบบตาดูหูฟังแล้วบอกต่อ
ยกขบวนหนังมาแบบ box set ให้คุณไปตามเก็บครบทุกประเด็น
กับหมึกประเสริฐ
และอ้ำสุภกร
ใน Showtime Podcast